สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักท่านนะคะ วันนี้นะคะแม่วีจะมากำจัดมดนะคะ ให้หนีหายตายยกรังเลยนะคะ เป็นรังมดนะคะ ที่อยู่ตามบริเวณนะคะ ต้นบอนสีนะคะ และสิ่งที่แม่วีต้องใช้ในการไล่และกำจัดมดนะคะ สิ่งนี้เลยจ้าจะเป็นแป้งเย็นนะคะ เราใช้โรยเลยค่ะ โรยบริเวณนะคะ ที่มีมดนะคะ รังมดนะคะ ตามกระถางต้นพริกนะคะโรยเลยจ้า สังเกตนะคะว่ามดนะคะ เริ่มนะคะ มีอาการที่นะคะ ไปต่อไม่ไหวแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัวมดนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เมื่อโดนนะคะ แป้งไปแล้วนะคะ แป้งเย็นนะคะจะไปทำการระคายเคืองนะคะ ต่อผิวมดนะคะทำให้มด จะมีอาการแบบนี้นะคะ ในที่สุดก็จะ